ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติกรุงพาราณสี ในสมัยนั้นชาวเมืองนิยมแขวนกระเช้าหญ้าไว้ในที่ต่างๆเพื่อให้เป็นที่อาศัยของนกทั้งหลาย นกพิราบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในกระเช้าหญ้าที่พ่อครัวของเศรษฐีผู้หนึ่งแขวนไว้ในโรงครัว ทุกๆเช้านกพิราบจะบินออกไปหากิน ครั้นตกเย็นก็บินกลับมานอนในกระเช้าหญ้านั้นอย่างเป็นสุขตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง กาตัวหนึ่งบินผ่านโรงครัวได้กลิ่นหอมตลบอบอวนของอาหาร ทั้งรสเปรี้ยว รสเค็ม ทั้งกลิ่นปลา กลิ่นเนื้อ ที่พ่อครัวกำลังปรุงอยู่ จึงอยากลิ้มลองรสอาหารนั้น
เอ๊ะกลิ่นอะไรนะหอมจัง กลิ่นเนื้อจากโรงครัวนี่เอง แล้วเราทำอย่างไรหนอจึงจะได้กินอาหารเลิศๆพวกนี้นะ
จนกระทั่งเย็น กาเห็นนกพิราบบินเข้ารังในโรงครัว มันจึงนึกกระหยิ่มใจว่า
ได้การละ เราจะใช้เจ้านกพิราบนี่แหละเป็นสื่อนำเราเข้าไปในครัว
เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น
ฮะ ออกไปหาอาหารดีกว่า
ขณะที่นกพิราบกำลังบินออกหากิน กาดำเนินการตามแผนทันทีมันบินมาคอยดักนกพิราบที่หน้าโรงครัว แล้วบินติดตามนกพิราบออกไปหากินด้วย ฝ่ายนกพิราบเห็นผิดสังเกตจึงถามขึ้นว่า
เอ๊ะ นี่มันเจ้ากาเนี่ย เอ๊ะเจ้ากา เจ้ามาคอยบินตามหน้าตามหลังเราอยู่ทำไม
ข้าพเจ้าถูกใจในกิริยาของท่าน อยากจะขออยู่รับใช้ใกล้ๆจ้ะ
เจ้ากับเราเน่ะเหรอ เจ้ากับเราน่ะกินอาหารก็ต่างกัน เจ้ากินอาหารที่มีเลือดมีเนื้อ ส่วนเรากินเมล็ดพืช จะไปด้วยกันได้อย่างไร
แม้ท่านนกพิราบก็กินไม่เหมือนกันนะสิจ๊ะจึงจะไปด้วยกันได้จะได้ไม่แย่งกันกินยังไงล่ะจ๊ะ
ถ้าเจ้าอยู่กับเราแล้วก็ เจ้าอ่ะจงอย่าได้ลักอาหารในครัวกินล่ะ มิฉะนั้นจะพากันเดือดร้อนเสียหมด
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้น เราแยกกันไปหาอาหารเสร็จแล้วก็ค่อยไปเจอกันที่ใกล้ๆโรงครัวก็แล้วกัน
ตกลงจ้ะ
เมื่อการรับคำแล้วต่างก็แยกย้ายกันไปหากิน กาบินไปคุ้ยเขี่ยจิกกินหนอนในกองขี้วัวจนอิ่ม แล้วบินกลับไปคอยนกพิราบใกล้ๆโรงครัว เมื่อนกพิราบกลับมาก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว กาก็แซงพูดเตือนว่า
ท่านนกพิราบไม่ควรทะเลถลายหากินจนค่ำมืดกันในเวลาเช่นนี้นะท่าน
ฝ่ายพ่อครัวเห็นว่ากาเป็นเพื่อนนกพิราบ
โอ้ กาตัวนี้เป็นเพื่อนของเจ้าหรือ ดีจริง ถ้าเช่นนั้น ข้าจะหากระเช้าอีกใบ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของเพื่อนเจ้านะ อ่ะ นี่ เจ้าทั้งสองตัวน่ะ อยู่ใกล้ๆกันก็แล้วกัน แล้วก็อย่าทะเลาะกันล่ะ
นับตั้งแต่นั้นมาอีกาก็ได้อาศัยอยู่ในโรงครัวกับนกพิราบ นกทั้งสองตัวบินไปหากินแล้วกลับรังพร้อมๆกันทุกวันเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง มีคนนำปลาและเนื้อเป็นจำนวนมากมาฝากท่านเศรษฐี
โอ้โหโอ้โหครัววันนี้มีเพื่อนของนายท่านเอาปลาและเนื้อมาฝากเยอะแยะไปหมดเลยอ้าวนี่
โอ้ ดีจัง พรุ่งนี้จะได้ปรุงอาหารชุดพิเศษให้นายท่านได้ทาน
ฝ่ายกาพอได้เห็นปลาและเนื้อเป็นจำนวนมากก็น้ำลายสอ จึงคิดหาทางจะกินให้ได้
กลิ่นเนื้อนี่มันช่างหอมหวนเหลือเกินพรุ่งนี้ต้องหาทางกินให้ได้
รุ่งเช้าถึงเวลาออกหากิน กาจึงแกล้งทำเป็นปวดท้องบินไม่ไหว
เพื่อนเอ้ยวันนี้เห็นทีฉันจะบินไปกับท่านไม่ได้นะฉันปวดท้องเหลือเกินโอ้ยปวดจนบินไม่ไหวแล้วล่ะ
โธ่เจ้ากาเอ้ย เราน่ะรู้หรอกนะ ว่าพวกกาเช่นเจ้าจะไม่มีโรคปวดท้องมารบกวนเลยเพราะธรรมชาติของกาย่อมหิวอยู่ทุกเวลา เชรอยเจ้าน่ะคงอยากจะกินปลาแล้วก็เนื้อในครัวแล้วสิ อย่าเลย เราขอเตือนมันเป็นอาหารของมนุษย์เขา เราน่ะออกไปหากินด้วยกันเถอะปลา
โอ้ยเพื่อนเราปวดท้องจริงๆไม่ได้โกหกนะโอ้
ถ้าเจ้ามัวแต่เห็นแต่ความอยาก เจ้าจะต้องได้รับกรรมตามสนองเป็นแน่
นกพิราบจึงบินออกไปหากินตามลำพัง ฝ่ายกาก็เฝ้าครุ่นคิดหาวิธีการที่จะเข้าไปเอาปลาและเนื้อให้ได้
ได้การละ เราจะรอเวลาที่พ่อครัวเผลอ ถ้าเผลอเมื่อไหร่แล้วก็ เนื้อและปลาจะตกเป็นของเราแน่ หวานแล้วล่ะ
วันนี้จะต้องทำอาหารรสเลิศให้นายท่านได้ลิ้มลองฝีมือพ่อครัวมือหนึ่งอย่างเราละ หมักเนื้อไว้ก่อนดีกว่าเนื้อจะได้นุ่มๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาปรุงต่อไปรับลมให้หายเหนื่อยก่อนดีกว่า
เป็นโอกาสดีของเราคราวนี้ไปเลย
กาเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงรีบบินลงจากกระเช้าไปแอบอยู่ใกล้ๆกระชอน แต่เคราะห์ร้ายปีกของกาไปกระทบถูกกระชอนเสียงดัง ฝ่ายพ่อครัวได้ยินเสียงก็สงสัยจึงรีบกลับเข้ามาดูเห็นกากำลังขยับปีกจะบินหนีก็โมโหสุดขีด
เจ้ากาน้อยแน่ เว้อ จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ ช้าๆเจ้ากาเนรคุณ มาอาศัยข้าอยู่แล้วยังคิดไม่ซื่ออีกจะเอาเนื้อที่ข้าหมักไว้ให้ท่านเศรษฐี ดีละข้าจะจับเจ้ามาหมักดูบ้างว่าจะน่ากินสักแค่ไหนจะหนีไปไหนเจ้ากาชั่วมานี่มานี่
จากนั้นพ่อครัวก็จับกาถอนขนจนหมดตัวเอาขิงสดเกลือป่นเนยเปรี้ยวคลุกเคล้ากันแล้วทาที่ตัวกาแล้วโยนลงกระเช้าของมัน ครั้นตกเย็นนกพิราบบินกลับจากหากิน จึงได้เห็นสภาพของกาที่ไม่มีขนตัวเกลี้ยงเป็นมันนอนหายใจเขม่วเขม่วด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสกำลังจะขาดใจตายจึงพูดขึ้นว่า
อะเจ้ากา เจ้ากาเอ้ย เจ้าอ่ะคงไปขโมยเนื้อในห้องครัวแล้วก็ถูกพ่อครัวจับได้แล้วสิ จึงโดนลงโทษแบบเนี้ย เจ้าได้รับความทุกข์ใหญ่หลวงอย่างเนี้ย ก็เพราะนิสัยโลเลทำความดีไม่ได้ตลอด เอาแต่ความโลภเป็นที่ตั้งไม่เชื่อฟังเรา
ว่าแล้วนกพิราบจึงได้กล่าวสุภาษิตว่า
ผู้ใดบุคคลกล่าวสอนอยู่และไม่ทำตามคำสอนของผู้ปรารถนาประโยชน์ผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ผู้นั้นย่อมถึงความชิบหายเศร้าโศกอยู่ เหมือนเจ้ากาไม่เชื่อฟังคำของเรานกพิราบ จึงต้องตกอยู่ในเงื้อมือของข้าศึกฉะนั้น
ครั้นแล้วนกพิราบก็คิดว่าตนคงอยู่ที่โรงครัวต่อไปอีกไม่ได้ เพราะกาทำให้เขาไม่ไว้ใจเสียแล้วอันตรายจะมาถึงตัวเมื่อไหร่ก็ได้ จึงบินไปหาที่อยู่ใหม่ ส่วนกาก็นอนขาดใจตายอยู่ในกระเช้านั่นเอง